สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ วันนี้ก็ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ เรามาลองดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เราจะเทรดทองคำยังไงดี เมื่อวานเนี่ยกราฟมีการวิ่งพักตัวนะคะ หรือที่เรียกว่า sideway นั่นเอง แล้วก็มีการปิดแท่งเทียนลักษณะเป็น doji ด้วยนะคะ ก็คือแบบนี้ นี่เลยนะคะ ก็คือยังคงมีความลังเลนะคะว่าวันนี้จะเอายังไงดี เอ้ย เมื่อวานจะเอายังไงดีนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยชัดเจนมากขึ้นก็คือเริ่มมีแรงซื้อเข้ามานะคะ แต่เนื่องจากว่ายังไม่ปิดแท่งเทียนค่ะ ก็ยังไม่ได้เป็นจุดที่สามารถบ่งบอกได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าจะไปต่อเลยหรืออาจจะล่วงลงมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูปัจจัยอื่นๆกันด้วยเนาะ มาเริ่มต้นจาก Time Frame Day นะคะ ซึ่ง Time Frame Day เนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนด์นะคะ ขาขึ้นที่ค่อนข้างแบบชัดเจนนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยที่ยังคงงุงงะงะเอายังไงดีเนี่ย เป็นเพราะว่ามีการเดินทางนะคะทุกคนเข้ามาสู่กรอบของต้านตรงนี้เนาะ แล้วก็ใกล้กับ all time high เดิมมากๆนะคะ all time high เดิมเนี่ยอยู่ที่ สี่สามแปดศูนย์ นะคะ ชุดตรงนี้เนี่ยก็มีความงงๆอยู่เลยว่าจะยังไงดีนะคะ ปรับตัวขึ้นมาหาต้านแล้วเนาะ สี่สามแปดศูนย์ นะคะ เรามาลองดูค่ะว่า Time Frame Day เนี่ยมีอะไรน่าสนใจอีกอะใช้คำว่าตีกรอบโซนไว้ก่อนดีกว่า ถ้าเกิดจะล่วงลงมาได้นะ มองว่ามีโอกาสนะคะ ล่วงมาหากรอบล่างตรงนี้ได้ ซึ่งอยู่ในกรอบแถวๆประมาณ สี่พันสองร้อยยี่สิบ นะคะ ซึ่งไกลอยู่นะ อันนี้ไกลอยู่นะคะ อาจจะลงมาก็ได้ หรืออาจจะลงมาหาแนวรับ แถวแถวประมาณ สี่สองสี่ศูนย์ นะคะ ก่อนจะหา สี่สองสี่ศูนย์ ขอป้าย สี่สองหกศูนย์ อีกรอบหนึ่งก่อนเลยนะคะ ที่สามารถลงมาได้เนาะ ให้เป็นนี่เลย สองจุดนะคะ ที่มีความ ถ้าจะลงมาได้จริงๆเนี่ย มีโอกาสลงมาถึงนะ ขอใช้คำนี้เลยนะคะ เพราะว่าอ่า เดย์เนี่ยก็ยังรอรับอยู่ข้างล่างเช่นเดียวกัน โอเค เรามาโฟกัสในกลุ่มก้อนปัจจุบันมากที่สุดของเราก่อนดีกว่า คือ สี่ ชั่วโมงนะคะ ใน time frame สี่ ชั่วโมงทุกคนจะเห็นว่ากราฟเนี่ยขึ้นไป high สุดๆ ลงมา ขึ้นไป high ต่อ แต่ไม่ได้สูงกว่า high ก่อนหน้านะ ย่อลงมานะคะ แล้วก็วิ่งกันอยู่แถวนี้แหละ ลักษณะนี้นะคะ เป็นลักษณะเหมือนกราฟกำลัง sideway ออกข้างแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือยังคงบีบตัวเป็นสามเหลี่ยมอยู่ แต่ถ้าดูจากการเดินทาง time frame ใหญ่มาเนี่ย หน้า buy ก็ยังคงได้เปรียบนะคะ แล้วก็ฝากไว้เลย ถ้ายังไม่หลุดนะคะ ชุดตรงนี้เหลืองๆกลมๆตรงนี้นะ ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้ โอเคไหม เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็พยายามมากๆที่อยากจะแบบ อยากจะยกอยู่เหมือนกันนะคะ สี่ ชั่วโมง ไปดู หนึ่ง ชั่วโมงบ้าง ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เมื่อคืนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเทรดอยู่เนี่ย น่าจะเห็น pattern ชุดตรงนี้นะคะ เป็นการย่อลงมาหา หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก นะคะ ก็เป็นการย่อลงมาหา คิว เอ็ม เลย ทุกคนน่าจะรู้จัก คิว เอ็ม แหละนะคะ ย่อมาหากรอบตรงนี้ แล้วก็ไปต่อนะคะ ตรงนี้เป็นระยะย่อนี่แหละเนาะ เอาล่ะ โฟกัสตรงนี้บ้าง ปัจจุบันทองคำมีลักษณะงี้ พักตัวนะคะ ที่แนวต้านตรงนี้เนาะ ถ้าพุ่งขึ้นไปเลยแบบเนี้ย ทุกคนย่อ buy ได้ โอเคไหม ถ้าเกิดพุ่งขึ้นไปนะคะ อยากให้มันชนะ ก้อนตรงนี้ด้วย อยากให้ชนะก้อนตรงนี้ด้วยนะคะ ถึง ถึงจะย่อ buy แล้วมันสวยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าชุดตรงนี้ไม่สามารถจะไปต่อได้นะคะ ก็ต้องบอกว่าตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย ก็มีกลุ่มก้อน supply อยู่เหมือนกัน มีกลุ่มก้อน supply อยู่เหมือนกันที่ถ้าผ่านไปไม่ได้ แนวต้านนี้ผ่านไปไม่ได้ แล้วทุกคนมองมอนิเตอร์แล้วเนี่ย แล้วก็มีการกลับตัวของราคาแบบ คิว เอ็ม Sell พี เอ ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ sell สั้นได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าภาพเนี้ยขึ้นมาแบบเขียวปัดอย่างนี้เลยนะคะ เขียวแบบเขียวมากๆแบบเนี้ย มีแรงซื้อเนี่ยก็ย่อ buy กันต่อ โอเคนะคะ วันนี้จริงๆมีประมาณนี้เลย ถ้าเกิดลงมาเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกรอบนึงเนาะนะคะ แต่ยังไงหน้า buy ก็ยังคงได้เปรียบอยู่สำหรับภาพใหญ่ๆ โอเคไหมอ่าโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ